ฟรีเครดิต 50 ไม่ต้องฝากก่อน เธอน้อยเล่นง่ายใจจริง add ไลน์ @bkk999th สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ต้นสังกัดไม่ปล่อยนะครับนิโคลัสรับสุดเสียดายที่พลาดร่วมทัพช้างศึกชุดU23 ปีนะครับโดยแบ็คขาลูกครึ่งชาวไทยนอร์เวย์นะฮะรับสภาพหมดสิทธิ์ร่วมทัพทีมชาติไทยชุดU23 ปีแล้วนะครับซึ่งจะลงเล่นรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียเหตุต้นสังกัดนะครับไม่ปล่อยทีมชาติไทยชุดU23 ปีนะครับเตรียมส่งชื่อนักเตะ50 คนเพื่อลงทะเบียนเข้าการแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียภายในวันที่ 25 กันยายนนี้ ซึ่งแบ็คขวาซึ่งเป็นตำแหน่งที่กำลังต้องการมากที่สุดและได้รับการประสานงานติดต่อไปยัง OB โอเดนเซ่ทีมดังในลีกสูงสุดของเดนมาร์กซึ่งเป็นต้นสังกัดของ2นักเตะลูกครึ่งไทยอย่างโจนาธานเข็มดีและนิโคลัสมิเคลสันโดยในรายของโจนาธานนะครับเซนเตอร์แบ็กลูกครึ่งไทยเดนมาร์กในวัย 18 ปีนั้นตอบรับมาว่าจะเข้ามาร่วมทีมได้อย่างแน่นอนแล้วแต่ขณะลูกโซ่นะครับซึ่งเป็นชื่อเล่นของนิโคลัสทางสโมสรไม่สามารถปล่อยมาร่วมทีมเหตุเพราะเพิ่งซื้อตัวมาจากสตอมคอสเซตทีมดังในลีกนอร์เวย์ดังนั้นเขาก็ยังอยู่ในแผนการเตรียมทีมที่จะใช้งานเป็นตัวหลักอีกทั้งการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้อยู่นอกปฏิทินฟีฟ่าเดย์ซึ่งทางวิงแบ็กในวัย 22 ปีนะฮะนั่นก็คือนิโคลัสมิเคลสันก็ได้เปิดใจกับทีมงานข่าวบอลไทย .com ว่าถึงแม้ตนจะติดทีมเยาวชนทีมชาตินอร์เวย์มาทุกรุ่นแต่ในรุ่นU23 ปีนั้นนอร์เวย์ยังไม่มีทีมในตอนนี้และทีมชาตินอร์เวย์ชุดใหญ่นั้นก็เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติได้เพราะในตำแหน่งแบ็คขวานั้นมีนักเตะเก่งๆอยู่อีกมากมายครับซึ่งตัวยอมรับรู้สึกเสียดายมากที่ไม่ได้มาช่วยทีมทัพช้างศึกชุดU23 ปีในรอบคัดเลือกเพราะอยากลงเล่นให้กับทีมชาติไทยแผ่นดินเกิดของคุณแม่วิชุดาเก่งเขตกิจที่เป็นชาวจังหวัดพิษณุโลกแต่ในรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้าหากทีมชาติไทยต้องการเรียกใช้งานตนก็พร้อมที่จะเดินทางมาช่วยทีมอย่างแน่นอนบทสรุปนะครับนิโคลัสมิเคลสันไม่ได้มาแต่โจนาธานเข็มดีมานะครับ2 เดือน 5 นักเตะไทยสร้างชื่อในลีกเยอรมันมีการเปิดเผยจากสถานกงสุลไทยที่ประเทศเยอรมันว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาสถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตก็ได้มีโอกาสต้อนรับและแสดงความยินดีกับนักฟุตบอลเยาวชนไทยที่เดินทางมาฝึกซ้อมและลงเล่นให้กับสโมสรฟุตบอลต่างๆในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมันประกอบไปด้วย 1. นายอิทธิพลซีโรมเจ้าไม้อายุ 19 ปีจากสโมสรฟุตบอล FC ออสบวกชุดU23 ปี 2. นายณัฐกิจบุญสิงห์หรือตะวันอายุ 19 ปีจากโครงการ FC Bayern Munich World Square 3. นายจิรพัฒน์กุมมรินทร์เจ้าเกมอายุ 16 ปีจากสโมสรฟุตบอล FSV แฟรงก์เฟิร์ตชุด U17 ปีและ 5 เด็กชายนัทเมรีสุนทรเดชหรือเพรโตอายุ 14 ปีสโมสรฟุตบอลโรฟเวเซลแฟรงก์เฟิร์ตขอกำลังใจจากคนไทยทุกคนช่วยสนับสนุนให้เยาวชนไทยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับมรคิมฮักบูมเผยต้นเหตุข่าวคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่สืบเนื่องจากกระแสข่าวก่อนหน้านี้มรคิมฮักบูมกุนซือผู้พาทีมชาติเกาหลีใต้คว้าแชมป์ชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศไทยได้ยื่นข้อเสนอโปรไฟล์ต่อสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อขอให้เขาเป็นกุนซือคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อจากอากิระนิชิโนะและจะเข้ามาคุยรายละเอียดกับทางสมาคมโดยทันที ซึ่งทำให้แฟนบอลชาวไทยมีลุ้นว่าจะได้กุนซือชาวเกาหลีใต้ที่จะได้ไปต่อกรกับปาร์คฮังซอในสไตล์การเล่นที่ลุยดุดันแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าไม่เป็นเช่นนั้นเมื่อสื่อเกาหลีใต้รายงานมาว่าคิมฮักบูมเปิดใจยอมรับรู้สึกสุดงงกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นซึ่งตนไม่ได้ยื่นโปรไฟล์เพื่อคุมทีมชาติไทยตามที่ตกเป็นข่าว โดยข่าวดังกล่าวเริ่มต้นจากทางฝั่งสื่อที่เวียดนามรายงานมาว่าตนมีความประสงค์ที่จะยื่นโปรไฟล์เพื่อที่จะไปเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่แต่ตนยอมรับว่าเมื่อ1สัปดาห์ก่อนทางสมาคมฟุตบอลไทยได้มีการยื่นข้อเสนอกุนซือทีมชาติไทยมาที่ตนซึ่งตนก็ได้ตอบปฏิเสธไปอย่างสุภาพและตอนนี้ตนก็กำลังวางแผนที่จะเตรียมไปยุโรปหรืออเมริกาใต้ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ซึ่งได้รับการติดต่อจากหลายๆทีมรวมถึงจะไปศึกษาเรียนรู้หลักสูตรฟุตบอลขั้นสูงทั้งนี้มรคิมฮักบูมถือเป็นกุนซือระดับแชมป์เอเชียที่พาทีมชาติเกาหลีใต้ชุดU23 ปีคว้าแชมป์เอเชียมาแล้วในปี 2020 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพหลังจากนั้นเขาก็พาทีมชาติเกาหลีใต้ทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตบอลชายโอลิมปิกเกมในปี 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยแถมเขาก็ยังเคยพาทีมชาติเกาหลีใต้คว้าเหรียญทองเอเชียนเกม 2018 ที่ประเทศอินโดนีเซียส่วนในระดับสโมสรนะครับเขาพาทีมชองนำอินวาคว้าแชมป์เคลีกลีกสูงสุดของเกาหลีใต้ในปี 2006 และพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพเกาหลีใต้ในปี 2014 มาแล้ว สื่อเวียดนามเปิดเผยค่าเหนื่อยมหาศาลยักษ์ไทยลีกทุ่มคว้าเหงียนฮวงดุกหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานมาว่าสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ศึกไทยลีกเตรียมที่จะเดินหน้าคว้าตัวเหงียนฮวงดุกกองกลางดีกรีทีมชาติเวียดนามจากสโมสรเวียดเทล FC ทีมแชมป์วีลีกมาร่วมทัพล่าสุดนะครับสื่อชื่อดังของเวียดนามอย่างเทียนฟงได้ตีข่าวใหญ่อีกครั้งนะครับว่าบีจีปทุมยูไนเต็ดทีมแชมป์ไทยลีกมีความจริงจังต่อการคว้าตัวเหงียนฮวงดุกไปเสริมทัพในแดนกลางในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้พวกเขาพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยให้กับเหงียนฮวงดุกจำนวนมหาศาลสูงถึง 300,000 บาทต่อเดือนซึ่งแบ่งเป็นรายละเอียดย่อยดังนี้ 3.6 ล้านต่อปี 300,000 ต่อเดือน 10,000 ต่อวัน 417 บาทต่อชั่วโมงแต่ตอนนี้ไม่ใช่มีเพียงแค่แต่ข้อเสนอของ BG ปทุมเท่านั้นนะครับที่ยื่นเข้ามาแต่ยังมีข้อเสนอจากทีมในลีกลาลิกาสเปนและเกาหลีใต้ที่กำลังให้ความสนใจในตัวของกองกลางดีกรีทีมชาติเวียดนามรายนี้อยู่ด้วย สำหรับเหงียนฮงดุกนะครับปัจจุบันเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางให้กับทีมชาติเวียดนามและเวียดเทลเขาถูกกำหนดดันสู่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเวียดเทล FC เมื่อปี 2007 ก่อนจะพาทีมคว้าแชมป์วีลีกลีกสูงสุดของเวียดนามได้เป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปี โดยเขาลงเล่นให้กับทีมชาติเวียดนามในรายการฟุตบอล U20 ชิงแชมป์โลกมาแล้วและ 2 นัดคัดบอลโลกรอบ 12 ทีมที่ผ่านมาด้วยการถูกปาร์คฮังซอส่งลงเล่นเป็นตัวจริงทั้ง 2 นัดนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 11 กันยายนนะครับขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์ทัพช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับหรือแม้แต่ นักเตะไทยที่ไปค้าแข้งในต่างแดนนะครับอย่างเช่นธีราทรบุญมาทันศศลักษณ์ไหประโคนชนาธิปสงกสินและคนอื่นๆอีกมากมายรับรู้ข่าวสารก่อนใครกับไทยฟุตบอลเนวแล้วกลับมาพบกันใหม่กลับสวัสดีครับ
1, 2, 3, 4.